สวัสดีค่ะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนโคแม่พันธุ์ของหน่วยหมายเลข เจ็ดสี่หกห้าศูนย์สี่ สายพันธุ์ลูกผสม อเมริกันบราหมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยคลอดลูกโคจำนวนหนึ่งตัวหมายเลข ศูนย์สี่หกแปดหนึ่งสาม เพศเมีย สีแดง น้ำหนักแรกเกิด ยี่สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งลูกโคมีความอุดมสมบูรณ์แข็งแรง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สัตวบาลของหน่วยได้ดำเนินการฉีดวิตามิน เอ ดี สาม อี และธาตุเหล็กให้กับโคแม่พันธุ์และลูกโค รวมทั้งได้นำข้อมูลเข้าสู่ระบบสารสนเทศผสมเทียม ณ คอกโคมาตรฐาน หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบล อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน